สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนุ่มนะครับ ผมมาดูต้นจำปาดะ ตอนแรก ใบมันเล็กนิดเดียว ตรงล่างครับไม่สวยเลย ฉีดโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น ครั้งเดียวทิ้งไว้ 1 เดือน ปรากฏว่า <laughs> ใบมันใหญ่ <laughs> แมลงชอบ ก็เลยมาฉีดยามัน ดูใบมัน ใบมันออกมา ใบใหญ่มากครับ โห ออกมาทีหลังเนี่ย สวย ผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะ ใช้แล้วเห็นผลแตกต่างอย่างชัดเจนเลย โนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น ใช้ได้ผลสุดยอดจริงๆ เลยครับ ไม่ได้โม้
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ